ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผี Cartoon Cat และ Cartoon Dog จะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
ไอ้บอยทางนี้ใช่ไหมในทางตรงเนี่ย เออนี่ไงสตูดิโอ
ใช่แล้ว
โคตรเจ๋งเอ้ยน้ำมันจะหมดแล้ววะ
ว่า
ที่จอดอยู่ไหนวะเอาอยู่นู่น โอ้
นะ
ยสตูดิโอใหม่เจ๋งว่ะ
จอดเลย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว โอ้โห ทุนนี่
แป๊บนึง
ก็ใช้เยอะอยู่
ขอนั่งแป๊บนึงนะ
ได้
เออ
โอ้ยลุงนี้น่าทำคลิปนี่หว่าคลิปสตูดิโอใหม่
โอ๊ยเน็ตช้าโอ้โหคิวกินตูดอ๋อ
ขาเออนั่นแหละนั่งนานมาสตูดิโอเก่านี่สตูดิโอใหม่ไง นั่งมาโอ้โห
เออเนี่ย ดิมกูยกรถมาด้วยกูว่าอยู่มันไม่แปลก
ดี เออมาดีละ โอ้ยสตูดิโอสวยจังเว้ยใครอยู่สตูบ้างเนี่ย
ๆไหน
ในรถเห็นมีแค่2คันไม่รวมรถสตูดิโอนะ ถ้ารวม เออมีแค่ไอ้นัทกับไอ้ก้าวเองเหรอ
ไอเออเออไอ้ก้ามาดูให้ก่อนไง
อ๋อเหรอเออว่ะ
มันจองไว้ก่อนได้
เอ๊ะทางเข้ามันเข้ายังไงวะเนี่ยอ๋อทางนู้นเหรอนี่ทางนี้บอย เฮ้ยมีสนามบอลด้วยเฮ้ยเดี๋ยวว่าทำคลิปดีกว่าบอย
มันไปรัด อย่างนี้มันก็ไม่
น่าจะทำคลิปแบบ
ได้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 
ทำโอ้สตูดิโอใหม่แม่งโคตรปลื้มเลยวะ
โอ้โห เอ้ยชอบตัว F ว่ะสุดยอด
เออไงเฟนคราฟฟิล์ม แล้วตรงนี้เอ้ยตรงคอมมันอยู่ไหนวะเท่าที่ตอนนั้นย้ายมามันยังไม่ขนาดนี้ยังไม่หรูขนาดนี้นะ
นั่นแหละ
ตอนนั้นเขายังสร้างกันไม่เสร็จเลย
ยังเป็นแบบว่าไม่มีของอะไรเลย
เอานี่ไงไอ้เก้า
เอออ้าวไอ้ก้าว
นัด
อ้าว
เอ้าสวัสด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้วแบกของมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บทีเดียวเดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิป
ี
อืม
ตามที่เราคุยกันไว้เลยแต่เอ้ย
เอ้ย
เออโอเคโอเค
ลืมไปนี่หว่ามันต้องทำคลิปตอนเช้านี่หว่า โอ้ยนี่มันตอนมืดพอดี
เอม
อ๋อ
เลย
เออไอ้บอยไปเช็คงานดิ
ฮะ
เออว่างานเออเขาไอ้นี่งานอยู่อ่ะดูดิว่าเขาว่าไงมั่ง
ของกูเนี่ยในคอมเนี่ย นี่ไง เอ้า
เฮ้ย ว่าไงอ่ะ
เขายกเลิกไปแล้วอ่ะ
ฮะ
อ่ะอ้าว
โอ้
เอ้า
ยกเลิก
แม่งเอ้ย
อะไรวะเนี่ยมายกเลิกเลยตอนนี้โอ
เอ้อ
ย
เราใช้เวลานานเกินไปเหรอวะ
โอ้ยนี่สตูดิโอใหม่แทนที่จะแบบมีอะไรดีๆนี่กลับแบบโอ้โห
แต่ว่าเรานั่งมามันก็ใช้เวลาไม่นานนะ
ทุกคนคิดอะไรออกไหม หัวตันกันหมดเลยเว้ย
อืม
ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวนะ ตอนระหว่างที่เขากำลังสร้างสตูดิโอให้เราอะตอนนั้นเราไปทำไอ้นี่ไม่ใช่เหรอห้องอะไรห้องแลบอะไรนั่นอะ
อืม
ที่เขา
อ๋อ
อ๋อ
ที่เขาแบบไม่ได้สร้างเขาสร้างไว้แบบเป็นแค่โครงเฉยๆจะทำสตูแต่เราไม่ได้เอาตรงนั้นอะเพราะมันทำเลไม่ดีอะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เออเราเอาไหม
อ๋อ
เอ้ยน่า
เอาดิ
ลองมาดูไหมเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเราไปทดลองอะไรสักอย่างแต่มันยังไม่มีอะไรไม่เห็นผลอะไรเลยนะเว้ยลองไปเดินดูไหม
สนใจนะ
อืม
เดี๋ยวก็ได้ไป
เออ จะได้ทำคลิปนั้นด้วยทำคลิปทัวร์ห้องแลบเลยดีกว่าเพราะว่าไอคลิปสตูนี่ว่ายังไม่ทำก่อนดีกว่า
โอเค
เออก้าวไอกุญแจรถไอรถสตูดิโออะไปหยิบมาให้หน่อยดิอยู่ไหนวะ
เออ ไอ้
อยู่ไหนวะ
ก็อยู่ในเก๊มึงอะ
เอาเหรออยู่ในเก๊กูเหรอไหนอะเอามาดิ
เนี่ย
เอามา ไม่
เอาอยู่นี่
อยู่หลังมึงไง
เอ้า แล้วก็ไม่บอกจะไปเห็นเลยไงอะเออเดี๋ยววันละฮะ
ก็ดีม ของเขาจะมาส่งพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมแบบของเขาของเราอะแบบว่าพวก
เออใช่เดี๋ยวมาส่งแต่วันนี้กูเอามาแค่เสื้อผ้าของกูไงแต่ยังไม่ได้นอนเลยไอ้นี่เดี๋ยวว่าจะไอ้นี่ก่อน
เออ อ๋อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยคิด
เดี๋ยวกูต้องไปรับอยู่อีกอะ
เออใช่เพราะตอนนี้ก็เออไม้กับหวานก็ยังไม่ได้ย้ายมาเหรอไม้หวานเนี่ย
ยัง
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 แต่ว่า
ยังเลยยังเลย
รู้แล้วแต่ว่ารู้แล้วมั้ง
มันคงไม่รู้เรื่อง dark web หรอกมั้งมีแค่กูกับบอยรู้นะพวกมึงสองคนเพิ่งมารู้ทีหลังตามมาเออก้าวเดี๋ยว
เออเอ้ยเดี๋ยว
ฮะอะไรอีกกูจะไม่ได้พูดไหมเนี่ย
เดี๋ยว เอาอุปกรณ์ไอเอาของป้องกันตัวก่อนไหม
กูว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรนะเราก็แค่ทดลองเล่นๆมันก็เห็นมันแค่แบบมันเป็นตัวเล็กๆมันขยับอะไรไม่ได้นะเว้ย
กันเหนียวไว้ก่อนไหม
กันเหนียวไว้
เอากันไว้ก่อน
กันไว้
ก่อนไหม
ก็ได้กันไว้ก่อนก็ได้มันจะมีอะไร
ก่อน
โอเคตามมา
วะ ตอนนั้นเราก็ทดลองกันเล่นๆแต่แค่ไม่ได้ลงคลิปแค่นั้นเอง
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวนะคือเอาปืนในกองถ่ายมาแล้วเหรอ
เออ
เรียบร้อยเอามาแล้ว
อ๋อเออดี เออไอ้ก้าวกูได้บอกสักทีวันหลังอ่ะกุญแจรถสตูดิโออ่ะวันหลังเอาไว้ตรงกล่องกลางเลยนะเอาไว้ของกลางเลยนะ โอเคไหมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเอาเก๊กูไงเดี๋ยวใครไปนู่นไปนี่ก็ต้องมาเก๊กูแบบหงุดหงิดไม่ใช่อะไรเอาไว้เก๊กลางไปเลยใครจะใช้รถก็เอาไปเลย
อ่า อ่า
แล้วอันไหนปืนที่กูเหมาะกับกูมั่งเนี่ย
อ่าของ อันนั้นของไอ้ดีม
อันไหน
ไอ้บอย
ของกูอยู่ไหนเนี่ย
เอย ของมึงอยู่ ของมึงอยู่นี่
เอาแล้วของกูอ่ะ
เดี๋ยววะ อ๋อนี่ไง
ของมึงอยู่ที่บอย
สุดยอด
เอามาดิบอย
อยู่กับกูอะไรอยู่ในกล่องอยู่ในรัง
อ๋อเหรอ
อะไรของมึงเนี่ยก้าวโอ้ย
อ๋อเหรอ กูไม่รู้อ๋ออยู่นี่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 เดี๋ยวล่าง
อ๋อ นี่เหรอ ปืนอันเนี้ยนะ
เออ เออ
ก็ถือว่าดีเอาอันนี้ใช่ไหม
เออ
กระสุน
โอเค
เอาไปไม่เยอะเอาแค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่น่ามีเลยหรอกดูจากทรงแล้วอะ
โอเค
งั้นไม่ต้อง reload หรอก เอาของกู AK นี่หว่าแจมนัดเองปืนอะไรอะ
SK
SK โอเคสวยเลยไปปิดไฟด้วยเปลืองไฟสตูดิโอใหม่ก็ต้องประหยัดตังค์ด้วย
ไปไปไป ไปเลยไป
แม่งสตูดิ
กลัวแม่งเยอะกว่าเดิมกลัวแม่ง
ใช่ไงสตูดิโอใหม่แล้วมันใหญ่อีกก็ต้องนั่นแหละประหยัดกว่าเดิมเพราะสตูดิโอเก่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่มันเป็นแค่บ้านหลังนึงไงแต่นี่มันเป็นแบบสตูดิโอเลยไง
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรก็จ่ายไม่ใช่หรือ
เอาไอติม
มันเยอะกว่าคฤหาสน์อีกอะไรมึงจะจ่ายค่าไฟว่างั้น
ดิมสักหน่อยไหมเพื่อน
เออกูจ่ายได้อยู่
อะไร
กึ๊บไหม
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมาก่อน
ไป
โอ้โห
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย จะเปิดทำไม
โอเคโอเค
มึงจะจ่ายไหมใครเอางี้ดีกว่ากูตั้งกฎใหม่ใครเปิดไฟเล่นกูจะให้แม่งจ่ายค่าไฟเลย แค่นั้นแหละ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ
ก็ไม่ได้อะไรหรอกอันนั้นเทียนไฟไม่ต้องอะไรมากไป เดี๋ยวขึ้นรถสตูดิโอแล้วไปกันเลยดีกว่าไป
เออ
let's go
ไปไปไป
พูดถึงก็ดีเหมือนกันนะน่าจะเพิ่มสระว่ายน้ำด้วยนะ มันน่าจะดีกว่านี้
อืม
อืม สระว่ายน้ำมันก็มีไม่ใช่เหรอ
มีอยู่แล้ว
เอาเหรอคือกูเพิ่งมาไงแล้ว
ใช่
เออ
มันไม่ได้รู้อะไรเยอะไงคือมาล่าสุดก็คือตอนที่มันยังสร้างไม่เสร็จอะประมาณ 45% อะ นี่รถคันนี้
ดีมมึงอย่าลืมกุญแจรถมึงเพื่อน
เอามาแล้วเอามาแล้วนี่ไงอ๋อ
อันนี้ไม่อันนี้
กูยังคาไว้อยู่เลยเออฝากเก็บมึงเก็บไว้กับมึงเออเก็บไว้กับกูก็ได้ไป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 ขึ้นมา
อ่ะ โอเค
อ่ะก้าวขึ้นมา
เฮีย
น้ำมัน
กิน
เลย
ไอ้ก้าวมึงขับไปเซเว่นแล้วมึงไม่เติมน้ำมันให้กูเหรอ โอ้ย
พี่เก้า
เอารถกูก็ได้เอารถกูก็ได้รถนั้นไอ้ก้าวมึงเก็บกุญแจไว้กับมึงเลยไปขึ้นมา
อะไรวะ อ้าวแล้วกุญแจไปอยู่ไหน
กุญแจก
อ๋อ็
คาไว้อยู่เสียบคาไว้อยู่
มันยังคา ไปอยู่โอเค
สวัสดีพี่เก้า
ไป
ไปเลย
โอ้โหแล้ว ไอ้รถกูกระบะก็จะไอ้น้ำมันก็จะหมดอีกโอ้ย
เออ
แม่งเอ้ย อันนี้ไงแลบเออนี่ว่ะเขายังไม่ได้แบบตกแต่งเพิ่มเดี๋ยวเราว่าน่าจะทุบเลยดีกว่าไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำทีหลังไอ้ห้องแลบเนี่ย
เออได้
อืม
คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะเพราะมันไม่น่าจะโอเคเหมือนที่เราบอกอ่ะมันทำเลไม่ค่อยดีอยู่แล้วอ่ะ ลง
เออ
เอ
ไป
ประตูนี้สนิมเขอะหมดแล้วน่ะ
ใช่ไงเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อ้า
เดี๋ยวนะ
ว
แป๊บแป๊บแป๊บกูเช็คก่อนกูเช็คก่อน
ประมาณ อะไรอะ
เฮ้ยมีชุดได้ด้วย
ดีม
เฮ้ย
อะไร
ถ้ากูพูดนี่มึงจะเชื่อไหม
ทำไม
มึงอ่านในจอดิมันคือตัวอะไรอ่ะ
มันเป็นบาร์โค้ดกูจะรู้ไหมเนี่ยมันก็พูดไปสิ
Siren Head
ฮะ
อะ
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เอ้า
คือแค่ยืมสารเคมีจากไอ้ที่เราไปเฝ้าแลบมามันโอ้โห
โอ้โห
เอสมัยกา
ทำไมเป็น Siren Head วะ ผีเป็ด
เอาชุดก่อนไหมเอาชุดก่อนไหม
เอาก็เอาวะไม่เอาก็ต้องเอาแล้วจังหวะเนี้ย
โอ้โหแล้วทหารกูไปไหนหมดเนี่ย
ทหารหาย
โดนกินแล้วมั้งนั่นอะ อะไรวะ โอ้ตายละ แต่มันจะทำอะไรเราไหมวะลองให้อาหารไหม
โอ้โห
แล้วมึงจะปิดทำเหรอ โอ้โห
โอ้โ
เอ้า
โอ
ห
้
อะไรครับเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยแต่มันยัง
ไม่ใช่เล่น
ดิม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 
ตัวเล็กอยู่นะ
ไม่เล่นไม่เล่นถ้าเล่นนี่กูตัดเพื่อนแค่นั้นเอาแค่นั้นแหละถ้าเกิดผลักกูตัดเพื่อนแค่นั้นแหละก็ไม่ได้อะไรหรอก
อ่า
ไม่มีไข่ด้วยแหละ
เอาเนื้อให้มันกินเนี่ย
อันนี้
เฮ้ยแม่งแดกแอปเปิลว่ะ
กินเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันกินว่ะ
ปลาไข่ปลาไข่ปลาไข่
อื ม อืม
เอาไก่ไปกิน
เอาเนื้อให้มันกินอ่ะ
มันไม่เอา
เฮ้ยแต่
มันดูแบบไม่สนใจเราเลยนะ
ดูนิ่งมากเลยอ่ะ
มันไม่ทำ
เฮ้ยมันมองแล้วมันมองแล้ว
อ่าอย่านะอย่านะ
อย่า
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เฮ้ยแต่ มันก็ไม่ตีนะ
ก็ดีแล้วไง
มันทำอะไรไม่ได้เราอยู่สูงกว่ามัน
เฮ้ย อาหารตก
ข้า
เฮ้ย
ข้าอยู่ที่สูงกว่า
<laughs> ใครอยู่ที่สุด
ก็อยู่สูงกว่าเจ้าเลยเลย
หรือว่ามันจะเป็นแบบ Siren Head เวอร์ชันดีวะ
เป็น Siren Head เวอร์ชันแบบมัมสวิรัติอะไม่กินเนื้อคนเลยอะ
น่าจะใช่
ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะไม่คิดว่าการที่เราไปทำอะไรมันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยสารเคมีมันจะ
ไม่กินเนื้อคน
เอ้ยนายสนใจแอปเปิลเปล่าอร่อยนะ
เป็นขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ่ะให้ทั้งกองเลย
ชึบ
มีอะไรอีก แครอทอ่ะเอาไปให้มันให้หมดเลยนะอ่ะยึดหมดเลยอ่ะ
เอาน้องเอาน้องกูไปแดกได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยว
อย่านะอย่านะ
เราควรตั้งชื่อน้องดีไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยเอาไปกินให้หมดเลย
เอ้ยจอร์แดน
ใจเย็น
จอแดน
เจ้า
จอแดนมาจากไหนวะเนี่ย
เอาจอแดนเฉย
จอร์แดน
ถ้ายิงมันจะเป็นอะไรไหมปัง
อย่าอุ๊ย
หยอกเล่นไม่ยิงหรอก
โอ้
โอ้โห
อ่ะนี่เอาแครอทไปกินแล้วมีไปกินแล้วมีพลัง
เฮ้ยพูดถึงเราลองมายิงปืนเล่นดูไหมตรงนู้นมันมีวัวเราจะยิงโดนไหม
จะแข่งประลองความแม่น
ยิงไม่โดนว่ะ ไม่โดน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 
กูก็โดนใบหญ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เย้
โอ้ย
เออ เดี๋ยวคือเราไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม อย่าลืมดินี่มันปืนของกองถ่ายไอ้บ้าเอ้ย
ใช่
ไม่เป็นไรยังไงค่ากระสุนกูก็เบิก
เออกระสุนมึงเบิกใช่ ไอ้ก้าวแล้วทีวีในสตูดิโอมีแล้วใช่ไหม
มีแล้วหลายเครื่องเลยเนี่ย
มีแล้ว
หลายเครื่องเลยเหรอเออดีแล้ว
เออหลายเครื่องเลย
แต่รู้สึกว่า ทำไมมันแปลกๆเว้ย ลองเข้าไปดูไหม มันจะทำ
หืม
เข้า
อะไรเราไหม
อืม
อย่าดีกว่า
เข้า แล้วเราจะเข้ายังไงอะ
มัน อาจจะเป็นเวอร์ชั่นดีก็ได้นะเว้ย
ไม่เราเข้าไปแล้วจะออกไง
แล้วเราจะเข้า
เฮ้ยดึงได้เว้ย
เฮ้ย
เออมันขยับมันขยับนะ
เออ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้มันไม่น่าทำอะไรเฮ้ยใครอย่ายิงอย่ายิงมันจะยิงมันทำไมล่ะ
อย่านะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยก้าว
เอ้ย
วะ
นี่ก็
อะ
เฮ้ยเอามันไม่ทำอะไรเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เราลงไปไหม
ลงไปก็ได้
ลงไปเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
อ่า
ใครมึงผลักคนอื่นแล้วไม่ลงมานี่คือตุ๊ดมากอ่ะพูดแค่นั้นแหละคือตุ๊ดเลยอ่ะ
คุยไอ้สัส
แค่นั้นแหละเฮ้ย
อุ้ยโครงกระดูก
แต่มันไม่ทำอะไรเรานะเว้ยดูดิ
มองไปมองมาก็น่ารักเหมือนกันนะ
สวัสดีจอแดนนายทำอะไรเราไหม
เดี๋ยว
แต่
แล้วประเด็นคือ
แล้วเราจะกลับยังไง
นั่นดิ
อ่ะไม่เป็นไรกูทุบกระจกแม่งเลย
อ่ะ โอ้โห
นี่ไง
อืม
อ่า
ห้องทดลองพัง
ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหทุบไม่ดูลืมบอกเลยไอ้ก้าวแล้วถ้ามันออกมาทำยังไงล่ะ
โอ้โห มันออกมามันออกมาไม่ได้หรอกมันตัวสูงเกิน
อันนั้นมึงทุบ
มันอาจจะโอ้โหสารเคมีนะนัดมันอาจจะมันไม่ใช่แบบยังไงมันไม่ใช่แบบออกมาจากคนน่ะมันไม่ใช่ผีมันเป็นการทดลองอ่ะ
อ่า
มันอาจจะยืดหยุ่นได้นะเว้ย
อ๋อ การทดลอง
ชิมได้
การทดลองเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น Siren Head แบบขนาดมินิ ที
โอ้ก็ว่าอยู่เพราะตัวจริงมันใหญ่กว่านี้
่ไม่แดก
ที่มินิล่ะ
ที่มันไม่กินคนมันกินผัก
โอ้โห
เฮ้ย
ก็ดีนะ
เอาไปเลยจอแดนเราให้นาย
แล้วไอ้พวกกระดูกพวกนี้คืออะไรเนี่ย
แล้วก็ เขาบอกว่ากลัวมันเหงาเขาเลยเอามาให้
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยหันมามองอย่างนี้ตกใจหมดเลย ก็แสดงว่า
ไอ้นี่ไปขี้เล่นด้วยเด้อ
ฮะ
ไอ้นี่มันขี้เล่น
อ๋อเหรอ
เออ
เออแล้ว
มันไม่ทำอะไรคนเพราะว่ามันขี้เล่น
คือเราต้องเลี้ยงมันใช่ไหม
ชื่ออะไรจิมมี่อ่ะ
จิมมี่
ไอยชื่อนี้เท่เหรอชื่อจิมมี่
เขาบอกเห็น
ชื่ออะไรดีวะ
จิมมี่จิมมี่
ไว้ค่อยถ่ายคลิปก็ได้แล้วค่อยให้คนมาคอมเมนต์เอาก็ได้เอาจริง
เขาบอก เขาบอกว่ากำลังคิดค้นตัวยาที่จะทำให้มันตัวเล็กอยู่
เออก็ดีนะเป็น baby เป็นเวอร์ชัน
ก็ดีนะ
baby
เบบี้
Baby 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 อะไรนะ baby Siren Head
เบบี้ไซ เลนเฮด
เออแต่นี่เราก็อยู่ยันเช้าแล้วนะ
ใช่เหรอ
เรา
เออ
กลับบ้านไปดูหนังไหมคือ
เออ
ไอซีรีส์ที่เราเพิ่งลงอ่ะเออมันลง
ไป
เออ
ตอนนี้ไง7 โมง
อ๋ออุบัติรักข้าวขอบฟ้านะ
ใช่แล้วแล้วมึงจะปิดประตูทำเพื่ออะไรล่ะเพื่อน
อืม
อินดี้ไง
เดี๋ยวกุญแจ
ไปไปไป กุญแจยังอยู่ที่รถมึงไม่ใช่เหรอ
อ๋อเสียบคาไว้อยู่
เยอะไหมโอเค
เร็วๆน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดมันกำลังจะ on air แล้วเนี่ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ย6 โมงเท่าไหร่เนี่ย
โมง
จะ 7 โมงแล้วนี่หว่า
เฮ้ย 6:30
จะ7 โมงแล้ว ไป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 นี่แหละเออเวลาขับมาต้องอ้อมอย่างนี้นะอย่าเข้ามาทางนั้นนะเดี๋ยวมันไปชนกับคนที่ขากลับอ่ะ
ไปไป
นั่นแหละ
อ๋อ
เอออย่า
จอดตรงไหนดีอ่ะจอดอ่ะ เข้ามา
กูโดดลงละไปละ
ไปแล้ว
กุญแจไม่ต้องหรอกมั้งไม่มีโจรเฮ้ยเดี๋ยวทีกูเดี๋ยวไปไปไปเก็บปืนด้วยเก็บปืนด้วยเก็บปืนด้วยไม่ต้องเก็บแมงแล้วโอ้ยไปไปไป
จองแล้ว จองที่นั่งก่อน ไม่ต้องเก็บแล้ววิ่งไปดีกว่า
ไปเออไปเลยดีกว่าไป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  แล้วทางเข้ามาอยู่ไหนกูอินดี้กูเข้าทางนี้ก็ได้กูโดดลงน้ำเลย
มา
ไม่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 กูจะดูกูจะดูกูจะดู on air ยัง on air ยังทุกคน on air ยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะไหนวะ
อีก3 นาทีอีก3 นาที
ไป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 
จองนี่จองนี่จองนี่
ไหนวะอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่นี่
อยู่นี่นี่
อยู่นี่
โอ้โหอ่ะนั่งดูเลยดูนี่แหละเปิดตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โห
นี่ไงเปิดได้แล้วทุกคน
เย้
เป็นไงหนุกปะ
โหมันโคตรหนุกเลยว่ะ
ฉากนี้ฮาฉากนี้ฮาบอกเลยฉากนี้ฮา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 
ไอ้เหี้ยวินไอ้ใครเล่นวินนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ๊ยสายไม่พอ
วินหล่อสัตว์เลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ทำโมทำโมทำโม
ต้องห่อเลย
นี่คุณ ขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะไม่เห็นหรือไงมีตาหรือเปล่าฮะตา
อ้าวคุณนี่คุณมาพูดอย่างนี้ได้ไงฉันมาทางตรงไม่เห็นหรือไงแทนที่คุณจะมาขอโทษฉันแต่กลับมาด่าฉันอีกถามจริงนะคุณแมนหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวคุณอ้าวผิดก็ส่วนผิดดีครับไม่เอาละเรียกประกันเลยละกันเรียกมาเลยไปเรียกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเฮ้ยคุณฉันสายแล้วฉันไปไม่ทันแล้วฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
เอาเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไปไหนเฮ้ยชนแล้วเนี่ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ย เอ้า ไหววะแม่ง
เธอบอกว่าเขานั้นดีกว่า ตอนคบมากันปีกว่า ฉันจะอยู่ตรงนี้รอเธอเสมอไม่จากไปไหน ก็อยากให้เธอนั้นรู้ว่าความรักของเธอนั้นมีค่า ยังยืนยันคำเดิมความรักครั้งนี้ไม่เปลี่ยนไป
เธอบอกโอกาสที่เธอให้มา ไม่มีค่า แล้วตัวฉันเองก็มีน้ำตา ไหลเป็นว่าแต่เธอก็ไม่สนใจ